ดีมครับค,คือธุรกิจออนไลน์แบบไหนครับอินดีมคือธุรกิจออนไลน์ที่เป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มครับเหมาะสำหรับคนทุกเพศทุกวัยทุกการศึกษาทุกประสบการณ์แล้วก็ทุกความเก่งและกันเอาง่ายๆว่าคนที่อยากมีรายได้หลักกระเป๋าที่2-3-4ในช่วงวิกฤตแบบนี้เนี่ยเข้ามาแล้วก็มีคอร์สสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลย ตั้งแต่สเต็ปศูนย์เลยได้ซ้ำไม่ต้องเป็นหนึ่งแล้วแล้วก็เริ่มต้นค่อยๆพัฒนาแล้วก็มีข้อสอนเรียนรู้ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะเหมาะสําหรับคนทุกเพศทุกวัยแล้วก็สร้างอาชีพให้กับคนเยอะแยะมากมายเลยตอนนี้ใช่เราเราที่สําคัญนะคะก็คือเนื่องจากว่าอินดีมเนี่ยมีแพลตฟอร์มที่เป็นออนไลน์เพราะฉะนั้นก็เลยตอบโจทย์โดยเฉพาะในยุคที่เป็นโควิดแบบนี้ บางทีเราไม่ได้จะต้องมานั่งเจอหน้ากันแต่ว่าเราก็สามารถที่จะสือ่อสารกันออนไลน์ได้หรือแบบการเรียนการสอนพวกนี้อยู่บ้านก็นเรียนได้เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเราก็สร้างแพลตฟอร์มให้ตอบโจทย์กันในยุคนี้ที่สุดเพราะฉะนั้นอินดีมคือแพลตฟอร์มออนไลน์ สำหรับทุกคน<ช>คเป็นแพลตฟอร์มยังไงบ้างครับเป็นแพลตฟอร์มที่คล้ายๆเป็นคอมมูนิตี้เลยฮะจริงๆมันก็คือคอมมูนิตี้แหละมันรวบรวมแบบคนทุกประเภทเข้ามาในนี้แล้วก็ได้ผลประโยชน์แบบวินวินในทุกๆภาคสว่วนคนที่ไม่มีสินค้าเป็นผู้บริโภคปกติซื้อของข้างนอกแต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยน เปลี่ยนแค่วิธีการซื้อนามาซื้อผ่านแพลตฟอร์มของอินดีมก็จะได้เขาเรียกว่าได้ส่วนแบ่งค่าการตลาดกลับไปได้เป็นแคชแบ็กได้เป็นคะแนนคะแนนเอาไปแลกเป็นนู่นนั่นนี่อย่างเงี้ยครับหรือว่าคนที่มีสินค้าอยู่แล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะเลือกแพลตฟอร์มของอินดีมมาใช้ แพลตฟอร์มเนี้ยในการกระจายสินค้ามากขึ้นนะครับ<ช>แล้วก็สนับสนุนสินค้าโอทอปสินค้าของคนไทยทุกประเภทเหมือนกันเพราะตอนนี้เนี่ยในยุคของธุรกิจออนไลน์ก็จะมีคนที่อยากเป็นเจ้าของสินค้าเยอะแยะมากมายมหรือเป็นไปแล้วเนี่ยแล้วก็หาทางออกไม่ได้แล้วอาจจะเข้าใจว่าแค่มีสินค้าแล้วไปขายออนไลน์แล้วมันจะทําได้จริงๆแล้วมันก็มีองค์ความรู้ของมันในการ ในการที่จะทําให้สินค้าสามารถเคลื่อนสู่มือผู้บริโภคได้เราก็มีหลักสูตรหลากหลายเรามีวิธีการหลากหลายในการตอบโจทย์คนหลากหลายประเภทที่เข้ามารวบรวมกันอยู่ในแพลตฟอร์มนี้เนี่ยครับนี่มองว่าธุรกิจประเภทนี้เป็นธุรกิจที่มีประโยชน์คือธุรกิจที่ดึงคนจากหลายๆฝ่ายมารวมรวมกันเหมือนที่เมื่อกี้คุณอมพูดเรามีทั้งคนที่อยากจะเป็นแบบพ่อค้าแม่ขายเป็นนักธุรกิจ มีทั้งคนที่อยากจะเป็นผู้บริโภคโดยที่บางทีอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะแบบไม่รู้วิธีการว่าเขาต้องทําการตลาดยังไงสมมติมีสินค้าละไม่รู้ทําการตลาดยังไงอะเราช่วยหรือแบบคนที่เข้ามาอยากที่จะแบบเริ่มต้นทําธุรกิจต้องทอํายังไงอะเราช่วยคือเป็นแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นอินดีมก็คือแพลตฟอร์มกลางที่สามารถรวบรวมคนทุกอาชีพให้มาอยู่ด้วยกันแล้วช่วยเหลือกันแล้ววินวินด้วยกันได้ตอนนี้มีสามาชิกกี่คนคนระับประมาณ80,000เกือบ86,000คนแล้วครับ ใช่แล้วก็ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยอย่างเดียวด้วยก็คือจะเป็นคนไทยที่อยู่ในต่างแดนก็สามารถมาร่วมกับเราได้